สวัสดีครับ วันนี้รายการหมากมาเลยก๋อ EP 2 จะนำเสนอผลไม้เศรษฐกิจจังหวัดเลย นั่นก็คือสตรอเบอรี่เชียงคานครับ สตรอเบอรี่เป็นพืชสกุลไม้ดอกอยู่ในวงกุหลาบ ผลสามารถรับประทานได้ รูปลักษณ์ภายนอกจะเป็นพืชล้มลุก แตกกิ่งก้านแผ่ปกคลุมดิน ใบจะอยู่รวมกัน 3 ใบใน 1 ก้าน ขอบใบมีรอยหยัก มีดอกสีขาว ผลมีก้านยาวเชื่อมกับต้น มีเสี้ยนเล็กๆ บางๆ กระจายอยู่ทั่วผล มีกลีบเลี้ยงบนขั้วของผล เมื่ออ่อนมีสีขาวเหลือง เมื่อสุกจะเป็นสีส้มหรือแดง รสชาติเปรี้ยวถึงหวานขึ้นอยู่กับผลที่สุก สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการปลูก คือพื้นที่ที่มีอุณหภูมิ 10-25 องศาเซลเซียส และพื้นที่ที่มีดินอุดมสมบูรณ์ ฤดูกาลที่เหมาะสมในการปลูกคือ ช่วงปลายเดือนสิงหาคม ถึงปลายเดือนตุลาคม เริ่มเก็บเกี่ยวช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงช่วงเดือนเมษายนของปีถัดไป ประโยชน์ของการรับประทานสตรอเบอรี่ คือช่วยยับยั้งป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง ลดความดันโลหิตและโรคหัวใจ ช่วยบำรุงสายตา สารอาหารที่ได้รับคือ วิตามินเอ วิตามินบี และวิตามินซี สตรอเบอรี่ที่ปลูกในอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนั้น เป็นพันธุ์พระราชทาน 80 เป็นพันธุ์ที่มูลนิธิโครงการหลวงส่งเสริมให้ปลูกตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 เป็นต้นมา สืบสายพันธุ์มาจากประเทศญี่ปุ่น ลักษณะพิเศษของสตรอเบอรี่พันธุ์ 80 พระราชทาน คือ ผลสุกจะมีกลิ่นหอมและมีรสชาติหวานกว่า เนื้อผลแน่น สีแดงสด และรูปร่างของผลสวยงามกว่าพันธุ์อื่นๆ สตรอเบอรี่พันธุ์ 80 หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป การค้าขายสตรอเบอรี่ของอำเภอเชียงคาน ส่วนมากจะตั้งขายบริเวณข้างทางระหว่างอำเภอเมืองเลยจนถึงอำเภอเชียงคาน อีกทั้งยังส่งขายไปยังต่างอำเภอและต่างจังหวัดอีกด้วย สำหรับวันนี้ รายการหมากไม้เลยก๋อ ขอลาไปก่อน EP ต่อไปพวกเราจะนำเสนอผลไม้ชนิดไหน คอยติดตามกันให้ดีครับ